ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของบ่ายโมงนี้กันดีกว่าเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ AFC โพสต์ทีมชาติไทยขึ้นแท่นทีมท็อปทวีปเอเชียเลยนะ โดยการนี้ทางด้านของทางสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า AFC เปิดโฉมอันดับโลก 15 ทีมที่เรียกว่าดีที่สุดนะฮะของทวีปเอเชีย ปรากฏว่าทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาสดา อิชิอิขึ้นแท่นท็อปอันดับที่ 15 ของทวีปเอเชีย ซึ่งเป็นทีมหนึ่งเดียวจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ติดท็อปอันดับที่ 15 ของทวีป โดยมีคะแนนรวมสะสมอยู่ที่ประมาณ 1,228 คะแนน ในกันนี้ก็จะมีญี่ปุ่นนะฮะ 1,653 คะแนน อิหร่าน 1,635 คะแนน เกาหลีใต้ 1,585 คะแนน ออสเตรเลีย 1,514 คะแนน กาตาร์ 1,477 คะแนน อิรัก 1,443 คะแนน อุซเบกิสถาน 1,425 คะแนน ซาอุดิอาระเบีย 1,407 คะแนน UAE 1,386 คะแนน จอร์แดน 1,376 คะแนน โอมาน 1,307 คะแนน บาเรน 1,306 คะแนน จีน 1,266 คะแนน ซีเรีย 1,249 คะแนน และก็ทางด้านของไทยนะฮะ 1,228 คะแนนในครั้งนี้ โอ้โห เป็นแต่ว่างานนี้เรียกว่าติดท็อปอันดับที่ 15 อาเซียน Team in FIFA Men Ranking ในครั้งนี้ ถือว่าไม่ธรรมดา ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดลุยศึก AFF ในครั้งนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงด่วนเลยนะโถแบ่งกลุ่มทีมชาติไทยลุยศึกเอเชียนคัพ 2027 อย่างเป็นทางการโดยการนี้ทางด้านของหลังจากที่สมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าประกาศอันดับแรงกิ้งโลกนะฮะรอบสุดท้ายของปีออกมาในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยโดยอันดับโลกในรอบนี้จะถูกนำมาจัดทีมวางโถของทางด้านการแบ่งกลุ่มของการแข่งขันเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกรอบ 3 ในการจับฉลากจะดีขึ้นในวันที่ 9 ธันวาคมนี้โดยจะแบ่งออกเป็น 6 กลุ่มและจะเอาทีมแชมป์กลุ่มผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ปรากฏว่าทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของมาสดาอิชิอินะฮะ อยู่ในโถที่ 1 จับแบ่งสายของการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกรอบ 3 อย่างเป็นทางการในครั้งนี้ 3 ทีมแฟนบอลทีมชาติไทยเตรียมจะต้องเจอกับใครกันนะ เริ่มไปที่โถที่ 1 นะฮะผมก็จะเป็นซีเรียไทย ทาจิกิสถานเลบานอน เวียดนาม และก็อินเดีย โถที่ 2 ก็จะเป็นมาเลเซีย เติร์กเมนิสถาน ฟิลิปปินส์ อัฟกานิสถาน ฮ่องกง และก็เยเมน โถที่ 3 จะเป็นสิงคโปร์ มาลดีฟ ไชนีสไทเป เมียนมา เนปาล และก็ภูฏาน โถที่ 4 ก็จะเป็นบรูไน บังกลาเทศ ลาว ติมอร์เลสเต ปากีสถาน และก็ศรีลังกาถ้าผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องมาดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจับฉลากมาแล้วไทยจะต้องไปเจอกับใคร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เช็คฟอร์มเจ้าฟองปรเมศหลังช่วยกิเลนผยองบุกชนะเซรังงอไป1-2 โดยสองฟอร์มการเล่นของแนวรุกนะฮะดาวรุ่งกิเลนผยองบุกเก็บชัยเหนือเซรังงอในศึก ACL 2 ในครั้งนี้ โดยเปิดทางด้านของสถิตินะฮะปรเมศอาจวิไลกองหน้าของทางฝั่งเมืองทองยูไนเต็ดในเกมที่บุกไปชนะเซรังงอ 1-2 ทีมจากมาเลเซียในศึก AFC Champions League 2 รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 5 โดยเกมดังกล่าวเจ้าฟรองได้ออกสตาร์ทนะฮะเป็นตัวจริงก่อนที่จะช่วยทีมเก็บ 3 แต้มสำคัญในการลุ้นที่จะเข้ารอบต่อไปของศึกบอลคัดบอลถ้วยเอเชียซึ่งทางด้านของสถิติของเจ้าตัวมีดังต่อไปนี้ลงทั้งหมดนะฮะ 90 นาที ยิงไป 1 ประตูยิงทั้งหมด 3 ครั้งจ่ายบอลแม่นยำ 19-26 ครั้งหรือ 73% สร้างโอกาส 1 ครั้งสัมผัสบอลนะฮะ 49 ครั้งเลี้ยงบอลสำเร็จ 4/9 ครั้งหรือประมาณ 14% จ่ายบอลไปยังพื้นที่สุดท้าย 6 ครั้งวางบอลยาวจากแม่นยำ 1-2 ครั้งหรือคิดเป็น 50% และก็นำบอลกลับมาครอบครอง 5 ครั้งในครั้งนี้โอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะฮะเจ้าฟรองคนนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้เจริญศิลป์แอสเซสสานฝันเด็กไทยเรียนทักษะฟุตบอลกับทางด้านของฟอนตาเล่นะ โดยการนี้เจริญศิลป์แอสเซสนะฮะจัดกิจกรรม Children Football Day with Kawasaki Frontale Thailand 2024 สานฝันเด็กไทยเรียนรู้ทักษะฟุตบอลกับคาวาซากิฟอนตาเล่ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยบริษัทเจริญศิลป์แอสเซทจำกัดผู้เชี่ยวชาญในการพัฒนาและก็บริหารที่พักอาศัยสำหรับชุมชนในภาคอุตสาหกรรมและการท่องเที่ยวร่วมกับบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดจับมือกับทางด้านของฝั่งคาวาซากิฟรอนตาเล่สโมสรยักษ์ใหญ่จากเจลีกญี่ปุ่นร่วมกับทางด้านของ จากกิจกรรมกีฬาฟุตบอลภายใต้ชื่อ Children Football Day with Kawasaki Frontale Thailand 2024 ให้แก่เยาวชนในวันที่เทศบาลตำบลบางปรูอายุระหว่าง 6-12 ปีจำนวนกว่า 60 คนณอาคารศูนย์กีฬาซีคอมเพล็กซ์นะฮะ เทศบาลตำบลบางปูในขณะนี้โดยสำหรับการฝึกซ้อมเข้มข้นในแบบสไตล์ของญี่ปุ่นเริ่มฝึกทักษะขั้นพื้นฐานวิธีการแปบอลการจับบอลการเลี้ยงบอลการส่งบอลอย่างถูกวิธีปิดท้ายด้วยการลงทีมแข่งขันนอกจากนี้ยังปลูกฝังเรื่องของระเบียบวินัยและก็การมีน้ำใจเป็นนักกีฬาฟุตบอลให้กับเยาวชนทุกคนกันอีกด้วยโดยกิจกรรมดังกล่าวบริษัทเจริญศิลป์แอสเซทจำกัดมุ่งมั่นจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนไทยได้เรียนรู้ทักษะการเล่นฟุตบอลอย่างถูกวิธี จากสโมสรฟุตบอลระดับเอเชีย และก็ส่งเสริมการใช้เวลาว่างในครั้งนี้ให้เกิดประโยชน์ ตลอดจนสร้างแรงบันดาลใจไปการก้าวสู่อาชีพนักฟุตบอลของประเทศชาติในครั้งนี้กันต่อไป เป็นว่านี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะฮะที่ใครมีลูกมีหลานสามารถส่งเข้าไปร่วมกิจกรรมได้นะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงการท่าเรือโดนเปอร์ซิบบันดุงตีเจ้าช่วงทดเจ็บ แต่ว่าก็ยังลิ้ว 16 ทีมศึก ACL 2 ในครั้งนี้ได้อยู่นะ โดยการนี้ทางด้านของลอนซาน่าดุมบยาซัดเบิลช่วยพาการท่าเรือ FC แซงนำเปอร์ซิบบันดุงมายิงนะฮะทดเจ็บ บทแชร์แต้มสุดดราม่า 2-2 ทำให้สิงห์เจ้าท่าเก็บเพิ่มเป็น 10 แต้มการันตีผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมแน่นอนอยู่แล้ว ส่วนเปอร์ซิบบันดุงมีทั้งหมด 5 แต้มจมบวย แต่ยังคงได้ลุ้นเข้ารอบต่อไปในช่วงนัดสุดท้ายในครั้งนี้ โดยการแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League 2 2024 สาย F นัดที่ 5 BG ปทุมเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา สิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC จ่าฝูงของกลุ่มมีทั้งหมด 9 แต้มจากทั้งหมด 4 นัด เปิดบ้านรับมือราชันสีน้ำเงิน เปิดซิบบันดงจากอินโดนีเซีย อยู่ในอันดับที่ 4 ของกลุ่มมีทั้งหมด 4 แต้มจากทั้งหมด 4 นัด โดยเกมนี้ท่าเรือ FC ของโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชค ถ้าจบด้วยการมีแต้มไม่ 1 หรือว่า 3 แต้ม จากการันตีการเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายในครั้งนี้ทันที ส่วนเปอร์ซิบบันดุงบังคับต้องบุกเก็บแต้ม 3 แต้มอย่างเดียว เพื่อโอกาสในการลุ้นในช่วงนัดสุดท้ายในครั้งนี้กันต่อไป โดยครึ่งแรก 8 นาทีแรกโอกาสลุ้นของการท่าเรือ FC แต่จังหวะหลุดเข้าไปซัดมุมแคบที่บริมซ้ายของบดินทร์ผารา แต่บอลยังไปเข้าหน้าต่างนะฮะ นาทีที่ 16 นะผมเปอร์ซิบบันดุงได้จุดโทษจังหวะที่อัสนาวีบังโกรัมเข้าพรวดพลาดใส่มาสคอกกัปตันทีมเยือนในกรอบเขตโทษ ก่อนที่ซีโร่อาเวสจะยิงจุดโทษเข้าไปให้เปอร์ซิบบันดุงบุกนำการท่าเรือ FC ไป 1-0 18 ที่ต่อมาตั้งของอัสนาวีมังโกรัมนะฮะแก้ตัวสำเร็จเปิดฉากขวาให้กับทางด้านของบราซนาดุมยาเทคชิงเดียวเหลี่ยมเอาเข้าบอลมาครอง ก่อนจะได้จังหวะยิงจ่อๆหน้าปากประตูเข้าไปให้การท่าเรือ FC ตามตีเสมอไป 1-1 แต่แล้วนาที 31 นะฮะการท่าเรือก็มาพลิกแซงขึ้นนำเปอร์ซิบบันดุงไป 2-1 จากเฟลิเป้อาบริมเปิดจากทางด้านขวาบอลมาถึงลอสนาดุมบยาซัดไม่จับเหมาคนเดียว 2 ลูก และก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ มาต่อที่ครึ่งหลังเควินเดรมลัมเปิดเตะมุมทางฝั่งซ้ายบอลมาเข้าหัวปราสนาดุมบยาที่ได้ขึ้นโขกแต่บอลยังไปตกหลังคานในครั้งนี้แต่แล้วนาที 86 นะแนวรับการท่าเรือก็เคลียร์ไม่ขาดกุสตาโวฟรังกาได้ซัดด้วยซ้ายสุเมธีโคกโพในด่านการท่าเรือยังออกมาเคลียร์ได้ก่อนในครั้งนี้แบบน่าเหลือเชื่อแต่แล้วช่วงทดเวลาบาดเจ็บ 90+5 นาทีเปอร์ซิบบันดุงตามตีเสมอการท่าเรือไป 2-2 จากดาวิด ดาซิวาตัวสำรอง โดยจบเกมครั้งนี้การท่าเรือ FC เสมอกับด้านของเปอร์ซิบบันดุงไป 2-2 ทำให้การท่าเรือ FC การันตีในการเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายแน่นอนอยู่แล้ว ส่วนเปอร์ซิบบันดุงยังต้องลุ้นเข้ารอบต่อไปกับเลออนซิตี้เซเลอร์และเจอจริง FC ในช่วงนัดสุดท้ายกันต่อไปนะ และนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ